ครับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการอธิบายถึงหน้าจอใบวางบิลนะครับ หน้าจอใบวางบิลจะเกิดขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อจะต้องมีเอกสารก่อนหน้า ซึ่งโดยมากจะเป็นเอกสารการตั้งหนี้นะฮะอาทิเช่น เอกสารใบส่งของที่ใบกำกับภาษีนะครับใบส่งของที่มีการติ๊กว่าตั้งหนี้ ใบกำกับภาษีนะครับหรือใบตั้งหนี้ลูกค้านะฮะหรือถ้าเป็นฝั่งบริการก็จะมีใบแจ้งหนี้บริการนะครับใบ เสร็จรับเงินถ้าใบกำกับภาษีบริการนะครับหรือว่า จะเป็นใบลดหนี้ที่เรามีการติ๊กว่ามีการตั้งหนี้ลูกค้าพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เรามาดูการใช้งานหน้าจอนี้กันนะครับ หน้าจอใบวางบิลเราจะเข้าจากระบบรับชำระนะฮะเราก็เลือกที่ใบวางบิล กดเพิ่มข้อมูลนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกก่อนนะฮะว่าเป็น ของลูกค้ารายไหนนะครับอาทิเช่นลูกค้ารายนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการกดเพิ่มข้อมูล จะเห็นว่าที่มาเอกสารเนี่ยมาจากหลายที่มากเลยนะมีทั้งใบส่งของใบส่งของท่านกำกับภาษีนะครับใบลดหนี้ใบเพิ่มหนี้นะครับใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินใบแจ้งหนี้นะครับใบตั้งหนี้ลูกค้าใบมัดจำรับที่มีการตั้งหนี้เนี่ยข้อมูลจะถูกลิงก์มาที่ใบวางบิลทั้งหมดดังนั้นเราสามารถเอาใบวางบิลนะฮะมาปล่อยเอกสารจากต้นทางต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ อาทิเช่นผมมาเป็นเคสคลาสสิกก่อนนะฮะเป็นเคสของ ใบส่งของ ทับใบกำกับภาษีนะครับเลือกจากตรงนี้ โอเคผมเลือกเป็นรายการนี้แล้วกันนะแล้วก็เป็นใบส่งของรายการนี้รายการหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวเอกสารการวางบิลเราก็ทำการบันทึกรายการนะครับปึ๊บขึ้นไป เราสามารถที่จะทำการพิมพ์ได้นะฮะ พิมพ์ตัวเอกสารใบวางบิลนะครับโดยที่ ในเอกสารการวางบิลตัวนี้นะครับก็จะอ้างอิงถึง ตัวใบแจ้งหนี้นะฮะ ตัววันที่ครบกำหนดนะครับวันที่นะฮะ สาขาที่ต่างๆนะครับก็จะถูกลิงก์เข้ามาจากที่เอกสารต้นทางมาที่ตัวนี้ได้นะครับเราก็สามารถที่ทำการพิมพ์วางบิลได้เราสามารถแก้ไขนะครับแบบฟอร์มใบวางบิลได้จาก เราสามารถดาวน์โหลด report นะแล้วก็มาแก้ไขได้โดยใช้โปรแกรมการแก้ไขรายงานนะครับเราสามารถดูวิธีการแก้ไข รายงานจากในวิดีโอสอนการ แก้ไขรายงานได้นะครับ โอเคอันนี้นะครับก็คือเคสที่1นะฮะที่เรามีการเลือกง่ายๆเลยเลือกจากใบวางบิลขึ้นมานะครับ โทษทีเลือกจากใบส่งของที่กำกับภาษีขึ้นมานะครับเรามาดูในเคสที่2กันนะฮะ เคสที่2เป็นยังไงโอเคผมเลือกอีกบริษัทหนึ่งขึ้นมากดเพิ่มข้อมูลนะครับ เลือกเอกสารอย่างอื่นบ้างอาทิเช่นนะฮะเลือกเอกสารใบแจ้งหนี้ มีไหมเอ่ย ไม่มี ใบ อะไรนะใบเสร็จรับเงินนะครับโอเคเพราะว่าเอกสาร มาถึงใบเสร็จรับเงินนะครับเราก็ดึงใบเสร็จรับเงินถ้าใบกำกับภาษีบริการนะฮะดึงตัวนี้มาติ๊กปุ๊บรายการตัวนี้เพื่อทำการออกวางบิล นะครับ ก็ได้หรือเราจะดึงจากใบแจ้งหนี้พอดีใบแจ้งหนี้ใบนี้ผมดึงมาออกใบเสร็จละนะครับแล้วก็ สามารถเอาใบเสร็จตัวนี้มาทำใบวางบิลได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ในกรณีถ้าเกิดเราออกเป็นใบกำกับภาษีล่ะจะเป็นยังไงนะฮะเรามาที่ใบวางบิลเหมือนเดิมนะครับกดเพิ่มข้อมูลนะฮะเลือกลูกค้านะครับ ลูกค้าคือสมมติคนนี้ เราเลือกเอกสารอื่นบ้างนะครับอาทิเช่นเลือกเอกสารใบกำกับภาษี ระบบก็จะดึงใบกำกับภาษีขึ้นมานะครับเราก็ติ๊กเลือก2รายการนี้นะฮะมาเพื่อทำการวางบิลนะครับ เลือกรายการเสร็จปุ๊บก็กดบันทึกรายการขึ้นมานะฮะแล้วเราก็สามารถพิมพ์นะครับตัวเอกสารการวางบิลโดยที่อ้างอิงจากไม่ว่าจะเป็น DO ใบส่งของและกำกับภาษีนะครับหรือว่าใบกำกับภาษีเพียงอย่างเดียวนะฮะก็ สามารถที่จะทำอ้างอิงขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค นะฮะ เอกสารที่เราวางบิลไปแล้วนะครับจะมาปรากฏตรงไหนจะสามารถเช็คได้จากตรงนี้นะครับติดตามการเงินรับ จะพบว่ามีใบวางบิลคงค้างอยู่ทั้งหมด4ใบนะฮะ ยอดรายการก็คือจะเป็นตามนี้นะครับแล้วก็สามารถทำการ tracking ตัววางบิลตัวนี้ได้นะครับ